สวัสดีครับ วันนี้รุ่น
รวยเหนือดวง
เหรียญรุ่นรวยเหนือดวง
หลวงพ่อสมัยสุจิตโต
หลวงพ่อสมัย
วัดป่าก็แหลม
สุจิตโตวัดป่าเกาะแหลมอำเภอเทพรักษ์จังหวัดนครราชสีมา นะครับ
รวยเหนือคาด ไปกินข้าวไข่มุก ว่ามันเสร็จ
ได้มาโดย คุณพ่อปรีดาขอตรงเนินนะครับ เดี๋ยวขอแกะดูลุ้นนะครับ นี่ครับ
ชีวิต
มันลุ้นดูนะครับว่า ได้เหรียญอะไร ประวัติก็ไปดูได้นะครับ ในเพจของวัด ป่าเกาะแหลม
มีเจ้าพระผู้ใหญ่นะมาพุทธาภิเษก หลวงพ่อภาค
ครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับขอโทษอยู่บ้านไหมครับหรือยังไงครับ
นี่ครับ นี่ เนื้ออะไรเอ่ย
อยู่ปู่พิทักษ์เนี่ย ครับนี่
พอดีมือเดียวครับ
มาหาผมสักนิดหนึ่งเอา
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ
ผมโทรหาแกไม่รับ
แทนนี่นะครับ
เอาได้เลยได้เลยผมรออยู่ครับ
รวยเหนือดวง หลวงพ่อสมัยสุจิตโต วิ ไม่เห็นอีก
เห็นไหม
ไม่ได้คิดว่าเห็นเนี่ย
เปียกเลย เดี๋ยวนี้ไป แม่ไม่เคยเห็นตั้งไม่เคยเห็นตะกี้เห็นตะลุกภาพ
ชึบ โอ้โห นี่
มันมีหลายเนื้อนะเขา
ใช่ครับมีหลายเนื้อนะครับพ่อบอกนี่ครับพ่อปิดาเป็นคน บูชามานะครับ
ไปขึ้นในไปขึ้นพ่อเนี่ยไปขึ้นพุทธพิเศษ
คุณพ่อไปขึ้นงานให้นะครับ
ไปขึ้นพุทธพิเศษเลยว่างั้น
พุทธาภิเษกให้นี่ เหรียญ ท้าวเวสสุวรรณ เนื้อดวง 3.31 เนื้ออัปปะก้า
อัปปากาเนี่ย
ครับของผมเนื้ออัปปะก้า ลงยาสีประจำวันอาทิตย์ นี่ครับ หลวงพ่อสมัยสุจิตโต วัดป่าเกาะแหลม แช่ นี่ครับ นี่ โอ้โหสวยครับสวย ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ด้านหลังครับ ด้านหน้า อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ นี่ครับ
อ้าว มาผู้ใหญ่มา
พิธีก็ไปดูในเพจได้นะครับ ตังแม่เลยครับ
เอาไปไหน
นี่นะครับ
เฮ้ย มันพอมาถึงก็งานมันค้างเนี่ย
กำลังจะเดินเนี่ย นี่กำลังจะเดิน
ก็ครูพิรเดชก็จะรอให้ก็หาข้าวให้กิน